ครับผมวันนี้ช่างตี๋จะมารีวิวตัวมู่ลี่ไม้นะครับมู่ลี่ไม้ตัวนี้ข้างหลัง มู่ลี่ไม้ตัวนี้ข้างหลังนี้นะครับเป็นมู่ลี่ไม้แบบพาสวูดนะครับเป็นรุ่นที่ใช้ระบบเชือกวนนะจะมีเชือกแค่เส้นเดียววนนะครับผมจะไม่ได้มีเชือกวุ่นวายพลุงพลังนะครับและการใช้มู่ลี่ไม้ตัวนี้นะครับเป็นมู่ลี่ไม้ที่ใช้ค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวสินค้าตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวมู่ลี่ไม้นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวใบมู่ลี่นะครับตัวเชือกมู่ลี่นะครับซึ่งตัวเชือกมู่ลี่ตัวนี้นะครับสามารถเลือกสีได้นะครับตามใจชอบนะครับถ้าลูกค้าไม่เลือกสีตัวเชือกนี้นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวมู่ลี่แต่ที่นี่ลูกค้าต้องการเป็นแบบนี้นะครับก็คือมู่ลี่เป็นสีขาวและเชือกเป็นสีดำสามารถเลือกได้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับระบบ เชือกวนนะครับจะใช้ ง่ายที่สุดเลยนะครับด้วยวิธีการดึงเชือกขึ้นนะครับก็จะทำการ ปรับใบไปด้วยในตัวนะครับ ถามว่าแล้วถ้าเกิดอยากจะเอาขึ้นไปสุดถึงข้างบนเราทำไงก็ทำการดึงต่อเรื่อยๆครับ ดึงขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับผม อาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับก็ แต่ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับกับการใช้งานนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าลูกค้านะครับคุณลูกค้าต้องการที่จะหยุดเท่านี้นะครับหยุดมูลี่เท่านี้แต่ว่าต้องการที่จะปรับให้แสงเข้ามาในบ้านนะครับลูกค้าเพียงดึงเชือกนะครับฝั่งตรงข้ามกันนะครับดึงเชือกฝั่งตรงข้ามกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับก็สามารถปรับใบ ให้แนวตั้งหรือแนวนอนได้แล้วนะครับนี่คือวิธีการใช้มูลี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงขึ้นไปสุดถึงข้างบนให้ดูนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าดึงจนสุดนะครับมูลี่ก็จะถูกพับเก็บแบบนี้นะครับการติดตั้งมูลี่ที่ถูกต้องนะครับควรที่จะเก็บมูลี่ให้พ้นจากขอบหน้าต่างนะครับแบบนี้นะครับต้องพ้นจากขอบหน้าต่างแบบนี้นะครับ เวลาที่ลูกค้าอยากจะปิดลงมานะครับลูกค้าก็เพียงดึงเชือกนะครับฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมครับลงมาอย่างนี้นะครับ และก็เช่นเดิมครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้มูลี่อยู่ระดับนี้นะครับ และให้แสงสามารถเข้าผ่านเข้ามาได้นะครับ ก็สามารถดึงเชือกฝั่งตรงข้ามเช่นเดิมครับ แบบนี้ครับ แสงก็จะสามารถผ่านมาได้นะครับ ก็คือเป็นการปรับและเป็นการยกขึ้นยกลงของตัวใบมูลี่ไม้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง เจ้าเชือกตัวนี้ครับเส้นเดียวนะครับ เป็นเชือกเส้นเดียวหนึ่งวงเนี่ยครับ สามารถทำได้ทั้งสองฟังก์ชันเลยครับ จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ ลูกค้า ท่านใดสนใจสินค้า มู่ลี่ไม้มู่ลี่อลูมิเนียม ไม่ว่าจะเป็นฉากกั้นห้องหรือเป็นผ้าม่านต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหาช่างตี๋ ภายใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะติดตามช่างตี๋ใน YouTube นะครับ YouTube ช่างตี๋ผ้าม่านนะครับ หรือแฟนเพจช่างตี๋ผ้าม่านนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการจะคุยตรงกับพนักงานของเรานะครับ ในการสั่งซื้อหรือขอคำปรึกษานะครับ ติดต่อได้ทาง Line แอดนะครับ @ ครับ แล้วก็ช่างตี๋นะครับ CHANG นะครับ ขีดนะครับ แล้วก็ TEE นะครับ ช่างขีดตี๋นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับ ช่างตี๋ยินดีให้บริการครับ วันนี้สวัสดีครับ